โอเคครับทุกคนผม Feckter คลิปนี้ก็จะมา ยังไง โชว์ความเห่อ ของการที่ผมได้ไปซุ่มฟาร์มเสียค่าไฟเสียค่า AP อะไรต่างๆก็ตามนะ ของหาง Tatara มาอ่ะ ก็ นานพอสมควรก็หลายวันอยู่แหละ อันนี้ผมไปฟาร์ม RC มาเนาะอ่ะ เดี๋ยวมันต้องใช้7,500,000 RC เรามาเห็นพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่า ต้องฟาร์มHigh Auxiliary Member Mid Rank หรือยังไงก็ตามกี่ตัวเนาะ อ่ะ เรามารีวิวแบบตอนที่เป็นแค่ไส้เดือนกันก่อนแล้วกันนะ มันก็เป็นแค่ไส้เดือนแหละตอนเนี้ย มา skill E ฮะ มันแค่ฟาดห่างไปธรรมดาแต่ถ้าเป็นแบบฟาดโดนแบบ ยังไงอะที่แบบทีเดียวไม่จอดใช่ไหมก็มันก็จะกระเด็นเนาะ อันนี้แค่ผมรู้แค่ skill E นะสำหรับ อ่ะรู้ที่ skill R skill R ก็เป็นการดึงเข้ามาหาตัวใช่ไหมจากสภาพแล้ว เนี่ยเห็นไหม น่าจะดึงเข้ามาหาตัวเนาะ skill ต่อไปครับจะเป็น skill F เนาะ ก็เป็นการ จ้วงโพ พอเวลาแบบจ้วงขึ้นไปใช่ไหมมันก็จะแทงอยู่อย่างนี้แล้วมันก็จะทุบลงมาที่พื้นเนาะ มาทุกคนมาเอ้ย ได้ที่ห่างที่สองแล้วครับน้องๆกูตะโกนเสียงดังข้างบ้านจะด่ากูไหมนี่ตี 48 ตี 48 นาที มาทุกคน มาเอากดพร้อมกันดีกว่าปะ อืด โอ้โห โอ้ my god เอาไอ้ซูมไม่ได้โอ้ โอ้ตีโอ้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 เอวเอวเอวโคตรโหด โคตรโหด โอ้โอ้โพงพักโพงพักเอามาเรามาดู skill E อะไรดีกว่าไป ทุกคน ฮึด มันเป็นการปล่อยกินปากไปใช่ไหมเนี่ยโอเค เนี่ยนะเป็นการปล่อยกินปากไปทางโน้นเนาะ เดี๋ยว ไม่ใช่แม่งนู้นมันบวกกันหน้าบวกอย่างไรเฮียกูเวล1,250กูจะไปห้าวกับพวกมัน โอ้เฮียมันเก่งกันมาดู skill R ต่อดีกว่ามา อ๋อเฮียมันก็เป็น skill E ชุบแป้งทอดแหละแต่แค่ว่ามันเพิ่มแป้งทอดมาข้างๆด้วยเนาะ เอาใหม่เอาใหม่ เนี่ย มันอารมณ์เหมือนนกเอี้ยง โพ่งอุ้ยอุ้ย อย่างแรงนี่ อย่างแรง มันตีกูดีกว่ามานี่มาโพงพางโพงพาง ก็มาดิครับ monster เหมือนกล้วยแก่ มาทุกคนดู skill นี่ต่อเลยก็ skill F เนาะ ยังไงอะ ฮะ พุ่งไปตีเหรอ ไม่ได้เราไม่ได้เราต้องรู้อยากเห็นอยากลองหนูอยากลองมาดิตีกูเนี่ย โพ่งอ๋อมันการจับกดอย่างนี้ใช่ไหมเอาทากิเล่นอยู่แล้ว มาดิมาดิ มาดิมาดิ อ๋อมาดิมาดิมาดิอ๋อมาดิทากิทา ไปเกิดไหนเกิดหน้าร้านกาแฟเหมือนเดิม มันเป็นระบบที่ผมค่อนข้างชอบนะแบบอัปเดตแต่ไม่ใช่มึงไม่ใช่มึง เอ๊ะเหลี่ยม มาดู skill C ต่อเลยดีกว่าว่ามันทำอะไรได้เนาะ F เมื่อกี้ก็เห็นแล้วคร่าวๆว่าไอ้ที่นี่ก็ยืนแช่เลย จับแม่ง เผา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 กูนี่เผาศพกูนี่เฮ้ยสีแดงสีดำอย่างสวยเลยอะ เฮ้ยมาให้กูเกิดก่อน โอ้ยศพใครวะเนี่ย จับแม่งเผาเผาเผา ไปทุกคนหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนไปดู skill ก่อนเอ้ยขอดู skill C ก่อนอย่าเพิ่งฆ่ากู อะไรอะอ๋อเป็นการปล่อยออร่ารอบตัวเหรอแล้วมันไม่หายเลยนะประเด็น เฮ้ย AFK ขั้นสุดยอด skill AFK ชั้นดีสปอร์ต เฮ้ย เดี๋ยวผมลองกดออกสิ อ๋อถ้าผมกดซ้ำมันจะโอ้โอ้กดดี ยิดแอคแค่ยิดแอคแล้วกดตีครับก็แบบไม่ต้องกลัวนะครับ ว่ามันจะทำอะไรเราได้ พอช่วงนี้หาเป่งเปิดแม่ก่อนเลย เบคอนเบคอนแล้วทำไมมึงจะทดสอบสังคมเรื่องไงกูใส่หมดทำไมหรอนักเลงวิยาเงา ป่วยบิน ทำไมล่ะครับ special class ก็ผม S S S นะครับทำไมเหรอน้อง S S อะไรวะบนลบดูไม่ออกใช่ไหม แต่ อย่า โอ้ยมาเปิดมาเอเล่นกูไรแก เอาเสียแล้ว มาดี skill กูใช้ไม่เป็นอยู่มึงรีบไปไหนอะโอ้โหเผาทิ้งเลยแกเอ้ย โอ้คีย์บอร์ดกูก็เสียงดัง แล้วกูก็พูดเสียงดังข้างบ้านด่ากูแน่ๆมึงเปิดมามึงรีบจัดการกูเลยเหรอวะฮะมึงกล้าตีคนเวล 1,200 อ่ะมึงกล้าตีคนเวล 1,200 เหรอวะฮะ ไปเร็วไปเร็วออก CCG ว่าไง CCG บูลลี่กูจ้าง มึงกล้าตีเวล 1,200 แล้วแชทอะไรกันวะช่างแม่งเถอะ จับแม่งก่อนเลยนะเอาโอ้โหกูโดนจับเองเอาอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวกูไปจับเขาเขาจับกูวะ แห้งแห้งแห้งเอานัดไฟกูแม่งนี่หว่าไม่ใช่ไฟผม เดี๋ยว เปิดมามันก็รีบตีกันเนาะ เฮ้ยขอ skill C ก่อนแอร์อุ้ยผมน้ำเผาผมน้ำเผา อะไรนี่กูอยู่ safe zone จริงปะเนี่ย safe zone พ่อของสีแดงเชี่ยเนี่ย safe zone สีแดง ฮะ เอาใหม่ดิมึงอะ อ๋อแล้วอะไรเนี่ยอะไรอ๋อคือ FK อยู่แล้วล่วงว่างั้นเถอะ มาดิมาดิ ตะโกนไม่ได้ไอ้เหี้ยข้างบ้านไอ้สัตว์ นี่มามึงอะเอาให้กูออกแปลงร่างกลายเป็นซุปเปอร์ไซย่าแล้วก็จับแม่งก่อนเลยแล้วก็เผาเสร็จแล้วกูก็ โดนเผาแทนแล้วทำไมหรอหนีดิรออะไรหนีดิหนีดิ ตบด้วยไปเลี้ยวไปเลี้ยวอย่าทำอะไรฉันเลย ไปเลี้ยวไปเลี้ยวไอ้ขี้เบคอนตามกูมามึงคิดว่ามึงใช้นารุโคมิแล้วมึงเท่วะฮะ มาดิมาดิเวล 2,000 แล้วกับเวลแค่ 1,200 ทำไมหรอ ห่างกัน800เวลแต่ก็ชิลนะครับทำไมหรอโอ้ย เฮ้ยมึงอย่างไงวะเอากินปากกูไปแดกไป
Hey, what's up guys? It's Scarce here.
แปลงร่างกลางอากาศแล้ววิ่งเป็นพระเจ้าโอ้โหแม่งเดินช้าจัด มานี่มามานี่มามึงอะมานี่มา มานี่มานี่เอากินปากกูไปแดกอะไรอะไรทากิอะไรกูเคยใช้มาก่อนแต่กูไม่เคยใช้ร่างนั้นแค่นั้นแหละ <laughs> เพราะเวลมันเยอะเกินไปผมก็เลยเปลี่ยนเป็น Tatara อยากซื้อหางด้วย Robux แท้เนาะแต่ไม่รู้ว่าเป็นหางถาวรหรือไงผมไม่ค่อยได้เล่นแบบนี้ โอ้โหมึงก็โหดร้ายกันเกิน เนี่ยมึงกูโผล่ให้เด็กเกิดมึงดิ มา คลิปนี้ก็มาโชว์ความ พองคลิปนี้ก็มาโชว์ความเหมือนแค่นี้แหละเนาะไปแล้วผม see you again นะ ขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกด อะไรวะเฮียกูจะเล่นเองแล้วกูลืมเอง <laughs> ลิเกชาลีกันด้วยนะไปละ subscribe